ขอโอกาสหลวงตาหลวงปู่ครูบาแม่ชีแล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ หลวงตาเจ้าค่ะโยมเข้าใจว่า เอ่อมันก็คือเหมือนรู้ทันมีสติรู้ทันเราที่เข้าไปทำอาการกิริยา คือถ้ารู้เราแล้วมันไม่ต้องทำอะไรคือศรัทธานี่รู้ไปเลยว่ารู้เนี้ยมันรู้มาจาก ใจ เพราะว่าจริงๆสังขารทุกสังขารมันก็เกิดดับอยู่ในใจ เราก็แค่รู้ทันกิริยาจิตที่เข้าไปทำ
ไม่ใช่รู้ทันไม่ใช่เรารู้ทัน
เอา รู้เรารู้เรา
ธรรมชาติ ของใจแท้ใจเป็นสุดเป็นธาตุรู้ก็รู้ว่าเราเนี่ยไปทำกิริยาแบบนั้น
นะเจ้าค่ะ
ถ้าเอาเราไปรู้ทันมันจะ
เป็นเราอีกเจ้าค่ะ
มันจะหลงไปตัวเราเอาไปเอาเราไปกระทำ
คือคือหรือถ้าเรารู้ว่าเราไปกระทำแล้วเรารู้เรามันมีอีกตัวไปรู้ไปรู้ เราก็แค่
เรารู้อีกแล้วเราก็แค่เฮ้ย
รู้ <laughs> ก็ไม่มีเราเจ้าค่ะ
โดนดุมาตั้งแต่เมื่อคืนคือเนี่ยอันมันเอาเราไปรู้เอาเราไปรู้ตลอดเราพยายามแก้ให้
ก็ให้ทันว่า เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
มันยืนพื้นที่ในใจไว้ตรงนี้มันไม่เปลี่ยนแปลงสักที
อ๋อเจ้าค่ะ
เราดูอยู่ตลอดว่า เรารู้ทันเราเอาเราไปรู้เออเราต้องอย่างนั้นเราต้องอย่างเงี้ยมันยืนที่เรามันยืนพื้นที่เรานะบิ๋ม
ก็คือโยมไม่ได้ไม่ได้โยนิโสถ้าโยนิโสว่า ก็ไม่มีเรา
ใจอะมันเป็นธรรมชาติไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา
ว่าไม่มีสัตว์มาเจ้าค่ะ
มันเป็นธรรมชาติที่เป็นรู้สึกเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันเป็นสมมุติอยู่ในสังขาร
เป็นสมมุติเจ้าค่ะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
แล้วเนี่ยเวลาพูดอะไรทีไรอ่ะ เรา
เป็นผิดหมดเลย
เรารู้เราจะต้องไม่เป็นอย่างนั้นเราจะต้องไม่เป็นงี้เราไอ้เนี่ยมันเป็นมันไปสร้างความรู้สึกเป็นตัวเราย้ำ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 คิดย้ำทำเข้าไป
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะเจ้าค่ะเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ครับขอบพระคุณหลวงตาเจ้าค่ะ
กราบขอโอกาสองค์หลวงตาค่ะ ขอองค์หลวงตาเมตตาชี้แนะค่ะ
ก็เป็นยังไงอ่ะถามมีอะไรสงสัยไหมชัดเจนไหมเนี่ยที่อธิบายไป
ชัดชัดเจนค่ะ เขาชัดเจนค่ะหลวงตา
ที่ปฏิบัติมาทั้งหมด ก่อนมาฟังณเวลานี้ จนถึงเวลานี้เป็นยังไงประต่างกันไหม
คือ สิ่งที่ผู้สังเกตว่า ก็คือมันมีเรื่องของการ ไอ้เรื่องการที่ดิ้นรนไปแสวงหาที่แบบแต่อยากได้มีอยากเป็นมันก็เข้าใจมากขึ้นมันก็ลดลงไปเรื่อยๆอะค่ะหลวงตา มันก็จะมีความสงบเย็นมากแล้วก็ที่ ฟังแล้วมันมีเอ่อมันจะมีลักษณะของ การ ผู้ก่อนหน้านี้คือมันจะมีผู้เฝ้าดูเฝ้ารู้ค่ะหลวงตาเราไปเป็นเราเฝ้าดูเฝ้ารู้สภาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหลวงตาพูดมันก็ มันก็เริ่มเห็นแล้วมันก็ ก็คือสังขารเป็นสังขารใจเป็นใจอย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อยๆลดลงค่ะหลวงตา
อืม แต่มันก็ยังเอาเอาไอ้ตัวผู้ที่เฝ้าสังเกตเป็นตัวเราอยู่นะชีปู
ค่ะ
เนี่ยเราเนี่ยในใจเราเนี่ย ผู้ผู้ที่เฝ้าสังเกตอยู่ยังเป็นยึดเป็นตัวเราอยู่ ไม่ ไม่เห็นว่าเป็นสังขาร
อืม
นั้นไอ้ไอ้ใจเป็นใจอ่ะใจมันเฝ้าสังเกตไม่ได้ แต่มันเป็นความรู้มันจากใจว่าใจเป็นใจสังขารเป็นสังขาร
ค่ะ
ไอ้ตัวเราผู้เฝ้าสังเกตมันเป็นสังขาร ที่หลวงตาบอกนะไอ้ผู้ที่เฝ้าดูปูลมอ่ะแต่จริงมันคือปูลมตัวใหญ่ที่สุดเลย
ค่ะ ค่ะ
เราลืมไปเลย ไอ้ผู้ที่เฝ้าสังเกตดูปูลมที่เคลื่อนที่ออกมาจากไหนแล้วหายไปที่ไหนไอ้ผู้เฝ้าสังเกตน่ะคือปูปูปูลมตัวใหญ่ตัวสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
กลับไม่เห็นมัน
ใช่มันเหมือนมันจะมีตัวซ้อนไปข้างหลัง
เออมันจะซ้อนกี่ตัวกี่ตัวมันก็ต้องปัญญาปัญญาขั้นสูงสุดปัญญาวิมุตติอะ โยนิโสมนสิการไว้อะอ๋อ ไอ้ที่มันซ้อนซ้อนซ้อนต่อได้ใจเดิมใจแท้ใจบริสุทธิ์เนี่ยมันมันทำงี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้มันก็ต้องเลิกไปพอเลิกได้ละได้ก็เป็นตถาคตวิมุตติอ่ะนี่ก็พ้นทุกข์ไอ้ที่จากพฤติกรรมไปทำที่ผิดๆแบบนั้นเรื่อยไป มันไม่มาโยนิโสมนสิการน่ะคือปัญญาสูงสุดไม่มา
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยอย่างตัวที่เข้าไปตึกตองข้างใน อันนี้ ปัญญาสูงสุดมันต้องมาเลยว่าใจเป็นใจไอ้นี่มันเป็นสังขารไม่ใช่ใจแต่ว่าไอ้ตัวนี้ก็มีอยู่ ไอ้ตัวที่ตึกตองตึกตองตึกตองแต่ เรากลับไปเป็นตัวตึกตอง เราก็กลับไปเป็นตัวตึกตองไปเป็นเลย
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าเป็นใจที่รู้ว่าไอ้ตึกตองเนี่ยไม่ใช่ใจ ใจเป็นใจแต่ที่กำลังตึกตองอยู่เนี่ยไม่ใช่ใจ
พอหลวงตาบอกก็ก็เห็นค่ะ
อืม
ค่ะ
คือขอให้เห็นด้วยตัวเองปัญญาสูงสุดด้วยตัวเองไม่ใช่ใช้ปัญญาสติปัญญาของหลวงตา
ค่ะ
ถ้ายังใช้สติปัญญาหลวงตาอยู่เนี่ยมันพ้นทุกข์ไม่ได้มันต้องอาศัยหลวงตาอยู่เรื่อย
ค่ะ ค่ะ
พอหลวงตาบอกแล้วเนี่ยต้องเป็นปัญญาสติปัญญาเจ้าตัวจึงนิพพานได้คือต้องเห็นเอง แล้วก็ละได้เอง
ค่ะ
หายหลงเอง
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะหลวงตา
เราพึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ก็พึ่งแค่ตรงนี้ ท่านบอกเราไปในปัจจุบันขณะ แต่ท่านบอกไงก็ตามแต่ถ้าเราไม่มีปัญญาเห็นเอง มันไม่สามารถพ้นทุกข์ได้เราก็แต่อาศัยเพราะปัญญาพ่อแม่ครูอาจารย์มาคอยบอกเราเรื่อยเราก็ไม่สามารถพ้นทุกข์ได้เพราะไม่ใช่ปัญญาเรา
ค่ะ
พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตาเนี่ยท่านจะกล่าวหลวงปู่ทาจรุตโมท่านจะกล่าวอยู่เสมอว่า ต้องปัญญาเจ้าตัวจะพ้นทุกข์เพราะปัญญาเจ้าตัว ไม่ใช่อาศัยปัญญาของพ่อแม่ครูอาจารย์
กราบขอบพระคุณค่ะหลวงตา
เอาอ่อยว่าไง
กราบขอโอกาสหลวงตาค่ะ
เอาว่าไงเลยสงสัยอะไรที่เนี่ยเหมือนมาปูไงคือก่อนจนถึงก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ มาถึงวินาทีเดียวก่อนมาถึงวินาทีนี้ จนถึงนี่เป็นยังไง ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันถูกมันตามนี้ไหมหรือว่ามันไม่มันก็ชัดเจนหมดแล้วไม่เปลี่ยนแปลงก่อนนี้ปัจจุบันนี้ แล้วถัดไปนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันเห็นชัดเจนหมดแล้ว หรือว่ามันเปลี่ยนแปลง ว่าเอ๊ะ มันเออเว้ยที่แรกมามันผิดนี่ว่าผิดตรงนั้นผิดตรงนี้ อะไรมันมันเห็นไหมล่ะมีไหมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
คืออย่างตอนนี้ก็คือทุกอย่าง มันมีแต่สังขารนะคะหลวงตา มันไม่มีอะไรเลยที่ไม่ไม่ใช่สังขารที่ดับไป ค่ะหลวงตาต่อให้ มันจะมีอาการอะไรมันก็เป็นสังขาร แบบนั้นนะคะหลวงตา
ก็อย่างนั้นเนี่ย นะ แม้แต่ฟ้าจะถล่มดินจะทลาย ธาตุขันธ์จะแตกดับยังไงมันก็เป็นเรื่องของสังขารไม่เกี่ยวกับใจ ที่เป็นธรรมชาติที่เงียบ สงบสงัดว่างเปล่าจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา
เจ้าค่ะหลวงตา
นมัสการหลวงตาค่ะ ก็ ฟังจากทิปแล้วก็ เห็นแล้วว่าที่ผ่านมานี่มันผิดมาตลอดค่ะหลวงตา ก็เข้าใจก็เข้าใจแล้วค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีตัวไปทำมาโดยตลอดค่ะ แล้วก็ลืมโยนิโสไว้อะค่ะหลวงตา
มันก็ยังเอาเอาตัวเราไปตั้งไว้ อยากดี ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากอยากให้เป็นอย่างนี้มันยังเอาตัวเราไปตั้งมันไม่เห็นว่า ความเป็นตัวเราตัวเราตัวเราที่ไปตั้งไว้เนี่ยมันเป็นสังขารปรุงแต่ง แต่นี่มันไปคาไว้ตรงที่ ที่ว่ามันเอาตัวเราไปตั้งไว้ว่าต่อไปนี้จะทำแล้วที่ผ่านมามันมันผิดหมดผิดทุกอย่างเลย แต่ตอนนี้เอาเราจะไม่ทำแบบนั้นแล้วเราจะไม่ทำแบบนั้นเราจะไม่ทำแบบนั้นไอ้แต่ที่เราจะไม่ทำอย่างนั้นนะมันมีเราคาไว้แล้วเนี่ย
อืมค่ะค่ะเห็นแล้วค่ะหลวงตา
คือมันยังไม่เลยอ่ะ มันยังไม่เลยก้อนเมฆขึ้นไป ไม่ชี้เกเนี่ยมันไปคาอยู่ที่ก้อนเมฆ เหมือนเรามองเนี้ย มันมันไปคาที่ก้อนเมฆเลยก้อนเมฆไปมันจะเป็นฟ้า แต่ชี้เก๋ปฏิบัติมันไปคาที่ก้อนเมฆเอาเอาไปปฏิบัติแค่ที่ตัวเรา คือเราอะไม่อยากเป็นอย่างนี้เราอยากเป็นอย่างนี้เอาเราปฏิบัติผิดมาตลอดเลยเนี่ยตั้งแต่ที่อยู่ด้วยกันมานานหลายปีเนี่ยเป็นสิบสิบยี่สิบปีสามสิบปีแล้วนะเนี่ย แล้วพาไปอยู่กับพระอรหันต์มาหลายคนเพราะเป็นเนี่ย แล้วสุดท้ายเนี่ย ก็ เอาตัวเราตั้งไว้อะ แต่ตอนนี้ก็มาก็ตอนนี้แม้แต่เวลานี้ขณะนี้ก็ เราเราปฏิบัติผิดมาตลอดเลยเราปฏิบัติผิดมาตลอดเอาตัวเราตั้งไว้ ต่อไปนี้เราจะไม่ปฏิบัติผิดอย่างนั้นแล้วเราจะปฏิบัติใหม่ เราจะปฏิบัติใหม่อย่างที่เราเข้าใจมันก็ไปตั้งไว้ไปตันแค่ก้อนเมฆมันไม่เลยก้อนเมฆไปเป็นฟ้า
เข้าใจแล้วค่ะหลวงตาต้องโยนิโสไว้อะค่ะว่าทั้งในสังขารและวิสังขารมันไม่มีเราค่ะหลวงตา
กับขอการหลวงตาเจ้าค่ะกับขอการหลวงปู่ครูบาแล้วก็แม่ชีทุกท่านกัลยาณมิตรทุกท่านเจ้าค่ะ ก็เข้าใจเจ้าค่ะหลวงตาณ ณ ปัจจุบันนี้ก็ เข้าใจสิ่งที่หลวงตา แนะนำชี้แนะพี่น้ำผึ้งแล้วก็ทุกๆคนเจ้าค่ะ
เอชีชีเมาส์นี่ยังยัง ยังไปรู้สึกไว้ที่ ไปตันไว้ที่ความรู้สึกเป็นตัวเราที่ก้อนเมฆเหมือนกันนะ แต่มันไม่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 เป็นก็ไม่ที่ดำเหมือนชีเก๋แต่ก็เป็นก้อนเมฆเหมือนกันที่มองเห็นได้ว่า เราไปตั้งไว้นะไปตันไว้แค่ที่ตัวเรานะ ที่เป็นก้อนเมฆไหมเลยไปเป็นฟ้า คือฟ้านี่มันเลยเลยจากความเป็นคิดความคิดความรู้สึกเป็นเราอีกถ้าเราเนี่ยเป็นแค่เป็นก้อนเมฆ คือเนี่ยณณเวลาเนี้ย เรารู้สึกว่าเราเราสำนึกเสียใจละอายแก่ใจ เรายังไม่ชัดเจนเราปฏิบัติไม่ปฏิบัติจริงๆจังๆเราเสียใจ เราเราเราเสียใจเรา ปฏิบัติต่อไปนี้เราจะปฏิบัติให้มันชัดเจนเราจะไม่ดื้ออีกแล้วเราจะเร่งปฏิบัติเราจะให้มันชัดเจนเราจะให้มันชัดเจนอย่างนี้มันไปปฏิบัติที่ก้อนเมฆหรือที่ฟ้าล่ะ
ก้อนเมฆเจ้าค่ะ
เออ อย่างนี้ถ้าเราปฏิบัติยังไงเร่งยังไงอ่ะมันก็เป็นก้อนเมฆที่ใหญ่มากขึ้นหนามากขึ้นดำมากขึ้นนะสิ
ค่ะ
มันต้องก้อนเมฆอะมันเป็นก้อนเมฆยังไงมันก็เป็นสังขารก้อนเมฆดำหนาขนาดไหนก็เป็นสังขารใจเป็นใจที่เป็นท้องฟ้ามันคนละเรื่องกันเดี๋ยวต้องโยนิโสด้วยปัญญาสูงสุดไว้ โยนิโสมนสิการไว้ปัญญาสูงสุดว่าใจเป็นใจสังขารเป็นสังขาร มันจะเป็นเมฆยังไงมันก็เป็นสังขารไม่เกี่ยวกับใจหรอก จะฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าอะไรมันก็น้ำตาไหลไงก็มันก็มาเป็นที่ก้อนเมฆเป็นที่ใจไม่ได้หรอก
เจ้าค่ะ
ต้องโยนิโสมนสิการปัญญาสูงสุดไว้ ของเราเนี่ยถ้าเออมันหลงเนี่ยเราก็ปฏิบัติอย่างที่สอนพวกเจ้าเนี่ยเมื่อไหร่ที่มันหลงมันเป็นสังขารเนี่ย ปัญญาสูงสุดมันก็ต้องมาแล้ว อ่ะ ใจแท้ใจเดิมใจบริสุทธิ์มันเป็นความไม่มีอะไรปรากฏแล้วมันทำไมมี มันมีแต่สังขารมาเนี่ยหลงมันเป็นสังขารหลงนั่นหลงนี่เอ้าแล้วที่ใจแท้มันก็มันก็ไม่เคยหายไปไหนเป็นอมตะ ไอ้นี่มันผิดหมดว่ามันก็เลิกหลงเลย มันก็สังขารก็เป็นสังขารไปใจก็เป็นใจเรื่อยไป อ้าวเดี๋ยวมันก็หลงอีกหลงอีกก็เอ้า เฮ้ยใจแท้ใจเดิมมันหลงแบบนี้ได้หรือเปล่าวะ มันหลงไม่ได้ไอ้ที่หลงแบบนี้มันมันโง่นี่หว่ามันเป็นอวิชชาหลงก็เป็นสังขารหมดมันก็เลิกหายโง่หายหลงใจก็เป็นใจสังขารก็อย่างสังขารไปเป็นคนละเรื่องใจกับใจสังขารเป็นสังขารมันจะเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยไปจนกระทั่งมันไอ้ความโง่ความหายที่หลงมันเป็นสังขารเนี่ยมันน้อยลงน้อยลงจนกระทั่งใจเป็นใจสังขารเป็นสังขารมากขึ้นใจเป็นใจสังขารเป็นสังขารมากขึ้น สังขารก็คือสิ่งที่เกิดสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับใจก็เป็นธรรมชาติสิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นไม่ดับสิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นไม่ดับสิ่งเกิดดับย่อมเกิดดับอยู่ในธรรมชาติไม่เกิดดับธรรมชาติหนึ่งเดียวที่ไม่เกิดดับนั่นคือธรรมชาติที่พ้นจากทุกข์เพราะสังขารทั้งหมดเป็นทุกข์ อ่ะพอทำอันนี้มาปรากฏอะปัญญาวิมุตติอันนี้มาที่โยนิโสมนสิการไว้ มันก็หายหลงทุกครั้งไป ว่าใจเป็นใจมันไม่หลงไปเป็นสังขารได้หรอก เพราะฉะนั้นก็กลับมาเป็นใจ ของมันตามเดิมที่ไม่ได้หายไปไหนหรอกเพราะใจก็มีเหมือนเดิมแต่ลืมไป ลืมใจไปเป็นขณะขณะ หลงไปเป็นสังขารเป็นบางเป็นขณะขณะไป พอมันโยนิโสมนสิการคือปัญญาสูงสุดมาปุ๊บอ้าว ใจเป็นใจสังขารเป็นสังขารนี่หว่ามันไปปะปนกันไม่ได้นี่หว่าอ้าวทำไมมันหลงไปเป็นสังขารหมดวะเนี่ย แค่นั้นแน่ไอ้ความหลงสังขารก็หลงสังขารไปมันก็หายหลงมันก็กลายเป็นสังขารเกิดดับมันไปเองส่วนใจก็คงเป็นใจเรื่อยไป ความหลงไปเป็นสังขาร มันก็จะน้อยลงไปน้อยลงเลยคือหลงไปเป็นสังขารคือไปรังเกียจสังขารไปไล่ไล่รู้ไล่ละไปวางสังขารหลงไปกับติดไปกับสังขารที่เป็นความคิดความปรุงแต่ง แล้วก็ จะเอาสังขารเนี่ยมาพยายามยึดถือใจเป็นใจ อย่างนี้มันก็จะหลงไปเป็นฝ่ายสังขารเรื่อยไปเอ้าใจมันทำอย่างนี้ได้เหรอใจมันทำใจแท้ใจบริสุทธิ์มันทำอย่างนี้ได้เหรอ มันทำพฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้เอ้าแล้วมันมันทำไมเมื่อทำไม่ได้แล้วทำไมหลงไปเป็นสังขารอย่างเงี้ยเอาแค่นี้แน่มันก็กลายเป็นใจเป็นใจสังขารเป็นสังขารเรื่อยไป ไม่ได้เกี่ยวกันเลย แต่ชีเมาในใจมันรู้สึกเออเริ่มรู้สึกสำนึกเสียใจ แล้วต่อไปจะเร่งปฏิบัติเราจะต้องปฏิบัติให้มันดีขึ้นบริสุทธิ์มากขึ้นให้รู้แจ้งมากขึ้นไอ้เราอะเรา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 เนี่ยเป็นอะไรล่ะอืม
เป็นสังขารเจ้าค่ะ
เออเป็นสังขารเนี่ยชีเมาเอ้ย ใช่ไหมล่ะ
ใช่เจ้าค่ะ
อืม มันจะจะเป็นเหมือนในน้ำผึ้งอย่างเงี้ย น้ำผึ้งบอกไม่ได้หลงเรากลับไปร้องไห้ทั้งวันเนี่ยมันก็คิดว่าทำไมเราเป็นอย่างนั้นทำไมเราเป็นอย่างนี้เราไม่เราอัตตาสอนมาลำบากเราทำไมจึงไม่เราไอ้เราอย่างเราเงี้ยเป็นอะไร
เป็นสังขารเจ้าค่ะ
โอ้ยเป็นสังขารอย่างนั้นแน่มันฟูมฟายแล้วก็บอกว่าไม่หลง รู้ว่าหลงแล้วปล่อยให้หลงมันหลงไหม
หลงเจ้าค่ะ
โอ้ยนี่เขาเรียกว่าหลงโดยรู้นะยังรู้ว่าหลงแล้วบอกว่ารู้ก็หลงก็รู้อยู่หลงก็รู้อยู่แต่ไอ้หลงเรารู้อยู่นี่มันน่าน่าเขกกะโหลก เออไอ้คนหลงโดยไม่รู้มันก็ยังไปว่าอีกอย่าง ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ
เอาเอาเอา เออชีปุ๊กว่าไง
กราบขอโอกาสหลวงตาขอโอกาสครูบาค่ะ ก็จริงๆวันนี้ที่หลวงตาอธิบายก็เพิ่งเพิ่งรู้ว่า แท้จริงก็ผิดมาหมดผิดมาหมดเหมือนกันเนี่ยค่ะหลวงตาก็พยายามเอาสังขารไปไล่รู้ไล่ละไล่ปล่อยไล่วางสังขาร โดยมีความหวังความปรารถนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลวงตาแต่แท้จริงมัน มันสังขารคือสังขารใจคือใจอันนี้คือธรรมชาติที่เขาเป็นของเขาอย่างนี้อยู่แล้วไม่ได้มีตัวเรามาตั้งแต่แรก ค่ะหลวงตา
เออก็ถูกแล้วเพราะว่าสเพธรรมาอนัตตา ธรรมเนี่ย มีทั้งสังขารและวิสังขาร สังขารเป็นสังขารคือสังขารคือสิ่งที่ไม่มีแล้วมีขึ้นมาก็เพื่อมาไหวติงขึ้นมาส่วนวิสังขารคือธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏธรรมชาติสองอย่างเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่มันเป็นธรรมชาติของเขาอย่างนั้นแล้วเขาเป็นอย่างเขาอย่างนั้นเองแล้วไม่ได้เป็นของของใครไม่ใช่เป็นไม่มีใครบังอาจไปทำให้มันเป็น ถ้าเสกเป่าจะดลบันดาลได้มันต้องดลบันดาลส่วนที่เป็นสังขาร จะมีอิทธิฤทธิ์ เทพเทวดาใดๆก็ตามหรือว่าพระเจ้าองค์ใดก็ตามมันต้องมาปรุงแต่งได้ปรุงแต่งฝ่ายสังขารแต่ธรรมชาติไม่มีอะไรเกิดดับไม่มีใครปรุงแต่งให้เป็นได้หรอก ยิ่งไอ้ปรุงแต่งมันยิ่งกลายเป็นปรุงแต่งปรุงแต่งปรุงแต่ง ไอ้ธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ไม่มีใครปรุงแต่งได้ให้มันเป็นไม่อาจปรุงแต่งยิ่งไอ้ปรุงแต่งมันกลายเป็นปรุงแต่งคือพยายามจะไปปรุงแต่งให้เป็นธรรมชาติไม่ปรุงแต่งมันยิ่งกลายเป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่ง ก็ชื่อมันก็บอกแล้วว่าธรรมชาติไม่อาจปรุงแต่งได้ ดังนั้นไม่ว่าคนสัตว์เทพเจ้าองค์ใดก็จะเสกเป่าให้เป็นธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ไม่ได้ คือธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ที่เรียกว่าใจบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์หรือธาตุรู้บริสุทธิ์ หรือสุญญตาธาตุนิพพานธาตุเนี่ยไม่มีใครเสกเป่าให้เป็นได้ มันเป็นธรรมชาติที่เขาเป็นอย่างนั้นเนี่ยเขาเป็นเช่นนั้นเขาเป็นเช่นนั้นตลอดกาลอย่างเป็นอมตะ เขาไม่เคยเกิดดับไม่เคยหายไปไหนไม่มีใครถูกไม่เคยมีใครทำลายได้และไม่มีใครเสกเป่าให้มันเป็นได้ ถ้าจะทำไม่ต้องทำธรรมชาติทำที่สังขารได้ ยิ่งทำยิ่งเป็นสังขาร ยิ่งเสกเป่ายิ่งแต่อิทธิฤทธิ์จะใช้อิทธิฤทธิ์ทำมันเป็นมันเป็นได้ที่สังขารแต่ธรรมชาติที่มัน พ้นจากสังขารเนี่ย เป็นวิสังขารเนี่ยที่เป็นนิพพานธาตุเนี่ย มันไม่มีใครเสกเป่าได้ และมันไม่มีใครเป็นเจ้าของมันเป็นธรรมชาติของกลางที่มันเป็นเช่นนั้น มันเป็นธรรมชาติที่เป็นกลางมันเป็นธรรมชาติของธรรมชาติไม่ได้เป็นของของใคร ดังนั้นเนี่ยเราไปอยากเป็นมันไปยึดถือมันเนี่ยมันมันผิดธรรมชาติ มันเป็นมันอยู่แล้วเป็นใจเราเนี่ยใจบริสุทธิ์ธรรมชาติบริสุทธิ์แต่เราโง่มากไปก็เอาเมฆไปบังมันไปเป็นเมฆไปวุ่นวายอยู่ตรงเมฆคือตัวเราเราเราจะทำให้มันเป็นมันก็เลยไปคาอยู่แค่เมฆไม่เลยไปเป็นฟ้า เนี่ยแค่นั้นเอง เจ็บป่ะ มันอย่างอย่างชีพูก็ที่ว่าผ่านมาก็ที่ว่าพยายามจะทำให้มันเป็นพยายามจะรักษาใจให้เป็นใจสังขารเป็นสังขารไม่ต้องรักษาใจเป็นใจสังขารเป็นสังขารอยู่แล้วถ้ายิ่งไปรักษามันยิ่งหลงใช่ไหม
ก็เลยเหมือนธรรมที่หลวงตาแสดงวันนี้เหมือนเป็นธรรมที่ไม่เคยฟังมาแต่ก่อน
เอาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้